จริงๆอยากจะได้คอมเมนต์ของอาจารย์ทั้งสองท่านนะฮะเกี่ยวกับโปสเตอร์ของ แคนดิเดตที่ลงสมัครนะฮะหลักๆ
ครับ
ครับ
ก็มีหม่อมสุขุมพันธ์กับ
ครับ
คุณพงศพัศคุณพงศพัศเมื่อวานนี้จริงๆแล้วถ้ามีภาพเนี่ยอยากจะให้เห็นนิดนึงเพราะว่า
ครับ
เมื่อวานนี้ ก็เริ่มวางโปสเตอร์หาเสียงเป็นป้ายหาเสียงทั่วกรุงเทพมหานครแล้วนะฮะ ออกมา3ชุดนะฮะ3แบบนะฮะ
ครับ
มีการพูดถึง การวางยุทธศาสตร์สร้างอนาคตกรุงเทพ
ไร้รอยต่อ
ไร้รอยต่อคือร่วมกับรัฐบาลพูด
ครับ
ครับ
ง่ายๆคือว่าไม่ได้เป็นฝ่ายที่ค้านกับรัฐบาลนี่คือตัวโปสเตอร์ฮะ
อืม ครับ
ครับ
นี่ฮะรอยยิ้มฮะเต็มที่เลยนะฮะ
ครับ
ยิ้มแบบเดียวคุณยิ่งลักษณ์ยิ้มตอนเลือกตั้งคราวที่แล้วเลยนะฮะ
อ่า ครับ
ยิ้มใหญ่ๆหน่อย
ยิ้มใหญ่ๆหน่อย
ยิ้มใหญ่ๆยิ้มใหญ่ๆตา
สุดๆเลย
นะครับ
ใสปิ๊งเลยนะฮะ
แล้วตาใสอะฮะ
ตาใสปิ๊ง
บางคนบอกว่า
<laughs> ไม่ได้ใสปิ๊ง
ตาเหลือกนิด
เหลือกนิดๆนะฮะเหลือกนิดๆครับ
ๆผมดูแล้วหน้าตาดูสดใสแต่ว่า
ครับ
ทำไมตาโตจังเลย ไม่คือผมอาจจะตาตี่แต่ว่านี่เขา
ครับ ไป Photoshop มาหรือเปล่า
มันอาจจะช็อปเยอะไปหน่อยด้าน
ไม่แต่ว่าการทำตาแบบนี้จะสื่ออะไรกับเราอะฮะ
ครับ คือผมคิดว่าความตั้งใจของแกคือพยายามมองไปข้างหน้าเป็นเหมือนคนอารมณ์ดีใจดีนะฮะ
อืม
ฮะ
อืม
แล้วดูจากป้ายแล้วผมรู้สึกว่ามัน fresh มันสะอาด
fresh สะอาดสะอาด
อืม
นะฮะ
นี่เป็นฟอนต์ใหม่ซึ่งไทยรักไทยเดิมไม่ได้ใช้ด้านบน
อืม
ครับ
ไทยรักไทยปกติใช้ฟอนต์อื่น
แปลว่าคัดเอานี้จะสื่อว่าหนึ่งคุณพงศพัศเป็นคนใหม่อันที่สองคือเป็นคนที่มือสะอาด
ครับอืม
ถูกต้องแล้วดูใสๆ
แต่ว่าคำขวัญบนโปสเตอร์บนคัดเอานี่ยังไม่ได้พูดถึงการทิศทางการจะเปลี่ยนกรุงเทพไปยังทิศทางใหม่
ครับ
ครับ
นะครับ
ยังไม่ออกมาก็ต้องรอค่อย
คือคัดเอานี่พูดถึงความแสดงถึงความใหม่ของตัวผู้สมัครแสดงถึงความสดใสแสดงถึงการไม่มีมลทิน
ๆครับ
นะครับแต่ว่าข้อความที่จะเป็นคอนเทนต์เป็นเนื้อหาสาระว่าอะไรคือข้อเสนอใหม่ๆของกรุงเทพอะไรคือทิศทางใหม่ของกรุงเทพที่ทางฝั่งเพื่อไทยฝั่งคุณพงศพัศจะนำเสนอให้เนี่ย
ครับ
ต้องตามมาด้วย
ผมเข้าใจว่าคงต้องทยอยออกมา
นะครับ ต้องตามมาด้วย
ครับแล้วก็มีรู้ทุกปัญหาเข้าถึงทุกพื้นที่พร้อมลงมือแก้ไขทันทีซึ่งอันนี้ก็สอดคล้องกับภาพลักษณ์คุณพงศพัศ
ครับ ครับ
ครับ
ซึ่งเป็นเหมือน
ครับ
มือที่คอยช่วยประชาชนตอนที่อยู่ใน
ครับ กรมตำรวจ
ตำรวจ
ครับ
ครับ
มีอะไรก็ไปร้องเรียนคุณพงศพัศเขาก็จัดให้ทุกเรื่อง
ครับ
ฮะแต่ว่าถ้าดูจากโปสเตอร์นี้ภาพของความเป็นนักบริหารหรือข้อเสนออะไรก็ยังไม่ชัด
ครับ
นะครับเป็นจุดเด่นของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเฉพาะหน้าไป
ถูก
ครับ
ถูกต้องคือเป็นทีละกรณีเหมือนสไตล์คุณปวีณาหน่อยๆ
นะแต่ ใช่แต่ว่า ใช่จะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นอันนี้ผมคิดว่าก็ต้องเป็นจุดอ่อนเหมือนกันนะครับ
ฮะ
ครับ
คือกรุงเทพอยู่ได้ด้วยการเสนอวิสัยทัศน์ อยู่ด้วยการขายฝันนะครับ
ครับ
ทำได้ไม่ได้ไม่รู้แต่คนกรุงเทพชอบแบบนี้ฮะ
ครับ
ครับ
เมื่อก่อนก็พูดว่าจะมีรถไฟฟ้าเรียบคลองถ้าพวกเราจำได้
อ่ะครับ
ฮะ
ไม่มีใครพูดถึงแล้วอย่างเงี้ยครับ
ไม่มีใครพูดถึงแล้ว
มีขออาสาคืนความสุขสร้างรอยยิ้มให้คนกทมอันนี้ก็เป็นอีกคำขวัญหนึ่งที่เขาได้ใช้
ครับ
สิ่งที่น่าสนใจฮะ
คืนความสุขคืนรอยยิ้มคล้ายๆที่อาจารย์สุขุมพันธ์ใช้รอบที่แล้วหรือเปล่าฮะ
ครับรอบที่แล้วฮะ
เพราะคุณสุขวัญไม่สามารถให้รอยยิ้มได้อย่างที่สัญญา
อย่างที่สัญญาไว้
อ๋อโอเคคุณพงศพัศเลยมาคืน
ครับ
เจอเสื้อแดงเข้าไป
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดผมเป็นฝั่งประชาธิปัตย์ผมจะบอกว่าทำไมคุณพงศพัศลอกคำขวัญอาจารย์สุขุมพันธ์ได้ไหม
ได้ฮะกล่าวหาอย่างนั้นก็ได้แต่ว่าผู้
ได้
แล้วจะ
ชมรายการนี้ก็จะบอกว่า
จุดติดไหม ไม่คือผมไม่ได้พูดว่าผมคิดไงแต่ผมคิดว่า
จะจุดติดหรือเปล่าฮะ
ผมกลัวว่าจะมีอีกฝ่ายหนึ่งเล่นงานแบบนี้ว่า
ฮะ
คำขวัญก็ไปลอกเขามาแล้วจะโดนมันจะจุดติดกับคนกทมไหม
ก็ไม่นะฮะ คืนรอยยิ้มเป็นเรื่องมันก็เป็น generic มากเลยเป็นนะฮะมันก็เป็นอะไรที่
อืม
เนอะ
ก็คือหาความสุขน้ำท่วม
อาจจะเรื่องน้ำท่วมก็ได้
อืม
น้ำท่วม4 ปีที่แล้วตอนนี้ไม่ท่วม
คือผมแค่กลัวอีกฝ่ายจะเอาเรื่องนี้มา
ครับ
ครับ
เล่นไงฮะแค่นั้น
ครับ
อันนี้หล่อ ใจดีสปอร์ตกทมนะฮะ
อืม
ท่านพงศพัศสิ่งที่ท่านผู้ชมอาจจะไม่ทราบนะฮะ
ครับ
ปรากฏว่าท่านเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่น 15 นะฮะ
ครับ
โรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานรุ่นที่ 31 สอบได้ที่ 1 ทุกชั้นปีเลยนะฮะนั่นก็เรียนเก่ง
ครับ
เราก็ไม่รู้เรื่องนี้นะฮะ
ควรจะรู้ว่าเรียนเก่งไม่เก่งนะผมว่า
ครับ
ครับ
มันก็
มันก็มีผลนะฮะ
ปริญญาที่อาจผมไม่ทราบมาถึงทุกวันนี้แต่ผมทราบแล้วปริญญาโทสาขาอาชญาวิทยามหาวิทยาลัยอลาบามา
ครับ
ครับ
แต่ปริญญาเอกที่ไหนรู้ไหมฮะ
ครับ
สาขาการบริหารงานกระบวนการยุติธรรมมหาวิทยาลัยแซมฮิวสตันสเตท
อืม ครับ
มลรัฐเท็กซัส สหรัฐอเมริกา
ครับ
ครับ
แซมฮิวสตันนี่ฟังแล้วคุ้นๆไหมฮะ
ก็ ที่เดียวกับ
ครับ
พันตำรวจโทดรทักษิณนะฮะ
ใช่ที่เดียวคุณทักษิณนะฮะเรียนปริญญาเอกที่เดียวคุณทักษิณ
ครับ
ครับ
แต่ว่าคนละรุ่นนะ
ครับ
อืม
ไม่รู้ได้เจอกันที่นั่นหรือเปล่าแต่ว่าก็ คนละรุ่นแต่ว่าเรียนที่เดียวกัน
แสดงว่าคุณพงศพัศถ้าทานกันก็ต้องรู้ว่าคุณทักษิณทำกับข้าวอร่อยหรือไม่อร่อยเพราะเด็กไทยเวลาอยู่เมืองนอก
อันนี้
ใช่ต้อง
ต้องกินข้าวกัน
ทานกินข้าวกันื
ถ้าเป็นเม องนอกจะมี conspiracy theory ขึ้นมาทันที
ว่า
ครับ
ว่ามีการโอ้โหแบบวางแผนกันตั้งแต่สมัยโน้นอะไร
คุณปลื้มอย่าพูดนะครับ
อ่าครับ
มัน
<laughs>
เฮ้ย
เคยมีเรื่องปฏิญญา
เดี๋ยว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 
ไม่
ฟินแลนด์มาแล้วเดี๋ยวจะโดนนะฮะ
มีการ
เฮ้ยแต่ว่าไม่คือ
โดนมีคำว่าปฏิญญาแซมฮูสตันขึ้นมาแล้วทำไง
เฮ้ยแต่ connect อันนี้เดี๋ยวจะเป็น
แซมฮูสตัน connection
พาดหัวนี่เราคิดแทนผู้จัดการกับเนชั่นก็ยัง
อ่า
โอ้นี่เรา
ไม่ได้ทันได้คิดเลยนะ
เขาเขียนได้เลยนะฮะเนี่ยแซมฮูสตัน
จริงๆ
connection
ไทยโพสต์อันนี้เราให้อนุญาตไทยโพสต์เนชั่นแล้วก็ผู้จัดการเอาไปโพสต์ได้นะนั่นอันนี้เราสร้างขึ้นมา
ครับ